ไตรกีฬาเลย1,500 เมตรโอ้โหไตรกีฬา นักกีฬาแข่งว่าย
เป็นมุดอะไรนะมัจฉานุเล่นน้ำ
นี่แวะไหนเนี่ย
เชื่อไหม ยังเชื่ออีกเหรอ
กล้วยแอปเปิ้ล
หวีเท่าไหร่นะ
ไป20 บาท
ทำไมงวดนี้แม่งเสือกถูกวะ
คนละล้านกัน
คนละล้านเลย
จะได้จำไว้ไง
ไม่รสชาติไม่ค่อย
นี่ วันหน้านี่มาถึงประมาณเที่ยงคืน
เดี๋ยวจอดหน้าเซเว่นเลย เป้าหมายชัดเจนเลย
เพราะเที่ยงคืนนี้ผมว่ากำลังดี
คนจะเยอะกว่านี้หน่อย
มันจะมาเมาออกมาพอดี
มันน้อยไปหน่อยแล้ว
น้อยไปหน่อยแล้วเริ่ม
ตลาดเริ่มวาย
เริ่มวายแล้วมันตีหนึ่งวาย
ไปนอนหมดแล้ว
นะ พอตีหนึ่งเที่ยงคืนเนี่ยกำลัง
ประมาณนัก3 ทุ่มออกเลย
นั่นแหละ แล้วก็ไม่ต้องไปไหนไปเดี๋ยวกินมาม่าหน้าเซเว่น
ไปไหนเยอะก็ได้นะไปนั่งกิน
อย่างนี้ก็ต้องไปขี้ที่เซเว่นด้วย
เซเว่นด้วย
ฝากท้องไว้ที่เซเว่นเลยพี่
ไม่รู้จะเจอพนักงานคนเก่าหรือเปล่านะ
จำได้อ๋อ คนอื่นอาจจะจำไม่ได้แต่น้อยแต่จำได้
น้อยตอนที่พี่ขี้เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศข้างใน
คุณทำได้อย่างผมไหมครับ ขี้ที่เซเว่นนะครับ
ไม่ใช่เรื่องใคร
บรรยากาศเป็นไงครับ
ห้องน้ำอย่างหรู ห้องน้ำเป็นลายโดเรมอน
ไม่แล้วไปทำเขาเลอะเทอะ
ไม่เลอะเอาทิชชู่เช็ดอย่างดี
นึกยังไงต้องไปขี้ในเซเว่น
ไม่มีที่ขี้
ก็ต้องนี่ คนที่ให้ความอนุเคราะห์ เป็น
ขอขอบคุณ
งาน
ขอขอบคุณพนักงานเซเว่นนะครับที่
มึงต้องขอบคุณกูกูเป็นคนถามเขาให้
อ๋อเหรอ
อาจารย์เอก็ถามอะไร
ผมไปถามปั๊ม
ปั๊มมีไหม ก็บอกว่าอีกไกล กูก็เลยถามว่ามีห้องน้ำหรือเปล่าก็บอกมีพี่ไปเข้าห้องน้ำนี่ก็ได้ เท่านั้นเราก็รู้เลยมึงรอดตายแล้วน้อย
เอาชีวิตที่ยังมีหวังแล้วใช่ไหม
ยังมีหวัง
ไม่ถามชื่อพนักงานเขาว่าขึ้น YouTube
เอาธรรมดาพอนะ
ไม่ต้องเอากรอบ
น้อยแล้วเด็กๆที่มาคนไหนน่ารักมั่งอะน้อย
กรอบไหม ฮะ นี่กรอบไหม
ไอ้คนขาวงวดหน้ามาจะเจอกันเปล่าวะ
หน่อย
อีกหน่อย เนื้อมันยัง
จริงๆแล้วพอแล้วล่ะ
ฮะน้อย
เนื้อพอได้เพราะนิ่มๆนะ ฮะ
มันจะนุ่มนอก
น้อยคนขาวงวดหน้ามาจะเจอมันอีกไหม
คนเขาคิดว่าเขาคง
ขาวอวบเหรอ
คิดว่าคง
ขาวอ้วน
มึงต้องตามหาเธอนะ
เขาอวบขาสั้นเกงยีนใช่ไหม
ไม่ใช่ที่มาตอนแรก
ยาว
อ๋อ
ขายาว